ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็วันนี้นะคะนุ่นจะมีอะทริคเด็ดๆมาบอกเพื่อนๆทุกคนกันเนาะสำหรับคนที่ชอบแต่งหน้ากันนะคะ นุ่นก็เป็นคนนึงเหมือนกันเนาะที่ชอบแต่งหน้าค่ะ ดูสิตอนนี้ก็ยังแต่งหน้าอยู่เลย ก็สำหรับเพื่อนๆที่ชอบแต่งหน้าทุกคนนะคะ ควรจะมีครีมบำรุงก็ลงก่อนแต่งหน้า ซึ่งวันนี้นุ่นจะมีตัวนี้มาโชว์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เป็นครีมรกปลาแซลมอนค่ะอ่ะงงเลยสิอะไรคือรกปลาแซลมอน ก็ครีมตัวนี้นะคะ ชื่อว่าครีม Salmon Bright ค่ะตัวนี้นะคะ ก็จะมีเลขอย.อะไรถูกต้องเนาะตามนี้ค่ะ สรรพคุณของเขานะคะ ตัวนี้เลิศมากเลย คือแบบเขาจะประกอบด้วยสารสกัดจากโปรตีนประมาณ ยี่สิบ กว่าชนิดนะคะ แล้วก็ประกอบด้วยเอนไซม์นะคะ ซึ่งสามารถบำรุงให้ผิวเราเด้งดึงเด้งดึงนะคะ แบบเนียนนุ่มอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ซึ่งเป็นครีมที่ซึมง่ายมากๆเลยด้วยค่ะ เนื้อครีมของเขานะคะ จะออกเป็นแบบเนื้อเจลนิดนึงเนาะ นุ่นลองใช้มาแล้วก็ใช้ไม่ยากเลย ก็แค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต้มห้าจุด แล้วก็ตบเบาๆนะคะ เพื่อนๆก็ตบแบบเนี้ย อะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวเขาก็จะซึมเข้าไปในใบหน้าของเรานะคะ แบบซึมง่ายมากๆเลย